เออกรอบเป็นข้าวเกรียบเลย
กรอบเป็นข้าวเกรียบเลยนะฮะ
ปลานี่ก็กรอบนอกนุ่มในเนื้อ
ใช่ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับ น้องนินะครับที่ร้านกัญไพรนะครับเป็นร้านอาหารป่านะครับอยู่ที่ อำเภอ
พระพุทธบาทค่ะ
จังหวัด
สระบุรีค่ะ
ครับวันนี้ผมมาแบบว่ามีแขกรับเชิญด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของร้านที่นี่นะครับก็มีการต่อเติมเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะ ความแซ่บเหมือนเดิม ความอร่อยเหมือนเดิม เผ็ดจัดจ้าน
เดี๋ยวถามก่อนแซบนี่คืออาหารหรือว่าอะไรฮะ
อาหาร
อ๋ออาหารใช่ไหมครับไม่ใช่คนใช่ไหม
ไม่ใช่คน
อ๋อไม่ใช่คนนะฮะอาหารนะครับท่านผู้ชมอย่าหลงประเด็นนะครับวันนี้นะครับมี signature มารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูมี4เมนูนะครับเมนูแรกก็จะเป็นแกงป่าปลาคังนะครับปลาทับทิมทอดสมุนไพร
กบระเบิดค่ะ แล้วก็เนื้อล่องโคงผัดยี่หร่าค่ะ
ครับเป็นเมนูที่ขายดี
ขายดีค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนที่ผมยืนกับน้องนี้ตรงนี้นะครับก็อยู่ตรงทางด้านหน้าร้านนะครับของ ร้านกัญไพรนะครับชื่อร้านเต็มๆชื่อว่าร้านอะไรครับ
ร้านอาหารป่ากัญไพรค่ะ กัญไพร
ร้านอาหารป่ากัญไพรนะครับก็ ยังไงเพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดติดตามนะครับก่อนที่จะไปดูหน้าตาของอาหารที่นี่แล้วก็ที่นี่ก็มีในส่วนของการต่อเติมร้านทางด้านหลังด้วยเนาะ
ใช่ค่ะห้องน้ำทางเดินห้องน้ำให้มันแบบว่าสะดวกมากขึ้นนะคะ
ครับแล้วห้องนอนนะ
ห้องนอนจะเป็นของคนงาน
<laughs> ต่อเติมเฉพาะห้อง
เป็นห้องของน้องเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ครับที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับท่านผู้ชมถ้าใครที่อยู่ในโซนแบบจังหวัดลพบุรีหรือว่าสระบุรีเชียงใหม่มาได้ไหม
มาได้นะ
มาได้
มาได้
เชียงใหม่เชียงรายจังหวัดเลยมาได้หมดแม่ฮ่องสอน
นิดนึง มาได้เลยมาได้หมดค่ะ
สุราษฎร์ธานีมาได้หมดเนาะ
ปักหมุดตาม Google Map มาได้เลยค่ะพิมพ์ได้เลยว่ากัญไพรอาหารป่าก็คือแมปที่ถูกต้องค่ะไม่พาหลงแน่นอน
อืม ครับผมพิมพ์ว่ากัญไพรอาหารป่าอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในร้านกันดีกว่าว่า ส่วนเฉพาะที่ต่อเติมเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะคุณนี้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตามมาเลยครับท่านผู้ชมก็คุณนี้เราอยู่ในภายในร้านเรียบร้อยกันแล้วเนาะ
ค่ะใช
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว่คุณนี้พาผมไปดูในส่วนของที่ต่อเติมเป็นห้องที่แบบเป็นห้องแอร์หน่อย
ใช่จ้ะได้ค่ะ
อืม ตรงนี้ใช่ไหม
นะคะ ห้องแอร์ของเรานะคะเดิมทีพื้นมันจะเป็นแบบพรมซึ่งมันอมฝุ่น แบบปกติแล้วมันจะเป็นพรมสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะที่พื้น
อืมครับ
มันจะอมฝุ่นมันดูแบบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ก็เลยลองทำใหม่ก็คือเทปูนใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำดูให้มันโปร่งสะอาดมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
อืม แล้วก็ส่วนทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์เนาะ
ใช่เป็นวิวค่ะเดี๋ยวถ้าเขากำลังจะ
เอานี้ปลูกมันนะ
ปลูก ปลูกมันแล้วข้างหลังก็จะเป็นวิวแบบภูเขาต้นไม้แบบทำให้ความแบบว่าเป็นป่าจริงๆบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับผม ตรงนี้รองรับได้ประมาณกี่คนเนี่ยคุณนี้
10-20 คนได้เลยค่ะแล้วก็มีคาราโอเกะให้ด้วย
อ๋อมีคาราโอเกะด้วย
ใช่ถ้าเกิดอยากจะจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โทรมาจองอาหารก่อนล่วงหน้าค่ะเพื่อ
อืม
เตรียมไว้ให้เลยอะไรเงี้ยจะได้เพิ่มแบบความสะดวกให้กับ
อืม เดี๋ยวถามก่อนว่าที่นี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงแล้วหยุดวันไหนบ้าง
เปิดตั้งแต่9 โมงค่ะจนถึง3 ทุ่มค่ะ3 ทุ่ม3
ทุกวัน
ทุ่มครึ่งทุกวันเนี่ยแต่ว่าวันอาทิตย์อาจจะหยุดอาทิตย์ละเดือนเดือนหนึ่งอาจจะหยุดวันอาทิตย์2 วันอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแจ้งทางหน้าเพจอะค่ะฝากเพจได้ไหม
ได้ได้ได้
นะคะเป็นเพจร้านอาหารป่ากัญไพรนะคะเข้าไปกดลองกด
อืม
จะมีข่าวสารแจ้งอะค่ะว่าอาจจะมีเมนูแบบว่าวันนี้อาจจะมีเมนูพิเศษที่มันไม่ได้มีในร้านเหมือนแบบเราไปเจออะไรที่มันแบบดูแบบดูเป็นพิเศษแปลกๆอะคนมาแบบชอบทานของแปลกอะไรเงี้ย
แจ้งมาตลอด อืม อืม อ๋อ
ก็จะมี
ครับ ก็ระหว่างที่ผม คุยไปนะครับก็จะมีเพจของร้านกัญไพรขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับจะได้เข้าไปให้ถูกใน Facebook เนาะ
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นช่อง YouTube นะครับนี่ครับเอกกินเที่ยวนะครับก็มารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูใครที่ ชอบแนวอาหารป่านะฮะก็ เดี๋ยวทีนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูเมนูทางร้านกันบ้างนะครับว่ามีเมนูอะไรกันบ้างนะครับ ที่ signature ที่ผมบอกไป4เมนูเนี่ยมีเมนูอื่นอีกที่น่าสนใจนะครับอยู่ทางด้านหลังของผมนะครับไปดูเลยครับ ก็จะมีบนพวกผัดเผ็ดผัดชาแกงป่าต้มยำนะครับผัดกะเพราทอดกระเทียมนะครับเนื้อหมูบดล่องโคง3ชั้นนกกระจอกเทศ กบบกนะครับ วัตถุดิบป่านะครับก็นี่ครับงูเห่านะครับ งูเห่า <laughs> ชาละวันล่องโคงนะครับข้องตัน นะฮะเก้งกวางกบหมูป่านกหนูมีหมดนะฮะ หรือวัตถุดิบตามฤดูกาลกระเบนไข่ปลานะครับโอ้โหมีทุกอย่างที่เป็นของป่าเลยนะท่านผู้ชมแบบคือปกติแล้วหาทานยากนะครับเนี่ยครับปลาบึก ปลาช่อนปลาไหลปลา นะครับพุงปลานะครับกระเบนไข่ปลาปลากดปลาคังปลานิลปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะครับแล้วก็มี ทิ้ง นิดนึงนะครับก็ อาหารบ้านๆแต่จัดจ้านเกินบรรยายนะครับตรงนี้แหละนะครับจัดจ้านแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวในส่วนของรายการอาหารก็เดี๋ยวจะมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายอาหารให้กับท่านผู้ชมได้ดูใครที่ชอบ อาหารป่าบ้านๆนะครับเดี๋ยวมาดูเมนู4เมนูที่เป็น signature กันแล้วก็ จะร้องว้าวแน่นอนนะครับท่านผู้ชม
นุ่มนะครับนุ่ม ลองชิมมันดิ
ลองชิม
เป็นไงบ้าง กรอบนอกนุ่มในเว้ย ชิมเลย อืม กรอบ
เป็นไงบ้าง
นุ่ม เนื้อปลานุ่มดีอร่อย ชิมปลาคังแกงป่าปลาคัง เขาจะมี มะเขือพวงนะ
ครับผม
ตามสูตรแกงป่า
แกงป่าก็
มะเขือพวงแล้วก็
สมุน มะเขือพวงเนื้อปลา
ใบยะลา เนื้อปลา ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนชิมน้ำก่อน ชิมเครื่องเทศก่อน เจ้มจนเจ้มจนอร่อย
เข้มข้นใช่ไหม
อืม แซ่บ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 
อือหือ
เป็นใบกะเพราใบกะเพรากรอบกรอบ อืม กรอบยังกับข้าวเกรียบเลยอะใบกะเพรา
<laughs> กรอบไปกับข้าวเกรียบเลยอะ
อืม
อืม ปลานี่คืออร่อยมาก นะครับ
ใส่ น้ำแกงเขาเข้มดีนะ เล่นไป
อืม
ไม่รู้ว่าพริกแกงเขาโขลกเองหรือเปล่านะ
เขาทำเองหมดเลย
ใช่ไหม
ใช่
แกงข้น
อืม อร่อยมาก สุดยอด ครับก็ทานมาสักระยะหนึ่งนะครับผมก็มาขอสรุปให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะฮะว่า แต่ละอย่างเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะครับเริ่มจากกบระเบิดก่อนเนี่ยก็คือก็จะ มีรสชาติที่ร้อนแรงนะครับแล้วก็พวกเครื่องเทศอย่างเงี้ย
ใช่พริกไอ้เผ็ดพริกเขาโขลกจะโขลกพวกพริกแห้งไง
ใช่
มันจะเผ็ดแล้วก็ ไม่แฉะไม่มันเขาผัดไม่ก็ไม่รู้ว่ามันกรรมมาวิธีของเขาบางที่อ่ะ
อ่าใช่
มันเฉอะจานไปเลยอ่ะแต่นี่แบบว่าแบบ
ครับ
เน้นๆนะ
ใช่กบระเบิดนะครับก็แนะนำเลย
เออ เขาท่าเขาท่า
เขาท่าแล้วก็มีแกงป่าปลาคังนะครับอันเนี้ยถือว่าแนะนำเลยนะครับท่านผู้ชม
แกงป่าปลาคัง เออเครื่องเทศเขาแรงดี
ใช่เครื่องเทศแรงแล้วก็
น่าจะพริกแกงน่าจะโขลกเองด้วยแหละ
ใช่
เพราะว่าเข้มข้นนะ น้ำแกงเข้มข้นมาก
ใช่แล้วนี่เรามาที่ปลา <coughs> ปลาทับทิมทอดสมุนไพร
ทอดสมุนไพรนะครับ
ครับใบกะเพรานี่คือเป็นแบบว่าข้าวเกรียบเลยใช่ไหม
เออกรอบเป็นข้าวเกรียบเลยอ่ะ
กรอบกรอบเป็นข้าวเกรียบเลยนะฮะ
ปลานี่ก็กรอบนอกนุ่มในเนื้อเนื้อ
ใช่
สำหรับคนชอบปลานะสองเมนูนี้เลยก็คือปลาคังกับทับทิมทอดสมุนไพรเนี่ย
อ่า อ่า
ของแท้
ของแท้เลยอ่าตอนนี้มาเลาะโคงยี่หร่า
เนื้อ
เนื้อวัว
นุ่ม
อ่า
บอกเลยว่านุ่ม
อ่า
เพราะว่าเนื้อส่วนใหญ่จะเหนียวเคี้ยวไม่ออกหลายคนจะไม่ชอบกินแต่ว่า
อ่า
นุ่มเลยเจ้านี้แล้วก็
ครับ
น้ำมันที่ผัดไม่แฉะจานไม่อะไรไม่เลี่ยน
อ่า อ่า
พริกแกงอะไรก็เข้มข้นแนะนำเลย
อ่า
สำหรับคนไม่ชอบกินไอ้มันเยอะแฉะเฉอะอะไรเงี้ยแนะนำร้านนี้เลยผัดสองผัดที่เห็นเห็นเลย
อ่าครับผม อืม
แม้กระทั่ง ปลาทับทิมทอดเนี่ยแบบมาแห้งแบบ
อืม
เออแทบจะแบบไม่เห็นรอยน้ำมันหยดเลยอ่ะ
คือไม่มีน้ำมันเลยอ่ะใช
ใช่เนี่ยแห้งกรอบนอกนุ่มในเป็นขนมเลยอ่ะ
่ ใช่
โดยเฉพาะใบกะเพราอ่ะ
ครับ ตอนนี้ตามผมพูดบ้างนะครับท่านผู้ชม ก็คือ perfect นะครับถ้าแบบว่า100คะแนนเนี่ยผมให้ประมาณ97 98ได้เลยนะครับท่านผู้ชมอีก2คะแนนหายไปไหนนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนั่นจริงก็ให้100เลยดีกว่าเนาะ <laughs> ให้เป็น100เต็ม100เลยดีกว่านะฮะสำหรับร้านนี้นะครับก็ถือว่าเป็นร้านที่ คือลงตัวที่สุดเลยอาหารป่านะครับรสชาติร้อนแรงนะครับเขา
สำหรับคนชอบทานจัดรสจัด
ใช่รสจัดใช่
รสจัดต้องเมนูนี้เลย
เนี่ยต้องตะสอนนะครับตะสอนเพื่อนผมแล้วก็ชอบทานรสจัดนะครับ จัดจ้านเกินบรรยายที่เขาบอกไว้นะครับอันนี้ perfect มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมอร่อย
ตามสโลแกนเลย
ครับ
เผ็ดตายแมวเรื่อง
อ่า
อ่า
ตาม
สโลแกนเผ็ดตายแมวเรื่องครับ
อ่า
อืม
ใช่ครับครับสำหรับ กัญไพรอาหารป่าที่นี่นะครับแนะนำให้เพื่อนๆมาเลยนะครับ อร่อยมากๆแล้วก็สโลแกนร้านที่นี่คืออะไรครับ แหมมองปลายรู้นะ
อาหารบ้านๆแต่จัดจ้านเกินบรรยายค่ะ
ครับ แล้วก็มาครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งนี้ก็มาซ้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวคราวต่อไปเดี๋ยวก็จะมาอีกใช่ไหมตาสอน
ใช่ใช่ใช่
วันนี้รสชาติเป็นไงบ้างตาสอน
อาหารป่า อาหารป่าก็อย่างที่บอกอะ
อ่า
หนึ่งรสชาติต้องจัดจ้านนะสองเครื่องแกงเครื่องพริกต้องถึงถ้าไม่ถึงก็เข้าป่าจริงๆเลยแหละไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกก็คือเข้าป่าตามชื่ออะอืม
อืมครับผม
แต่ยอมรับว่าที่นี่เครื่องแกงเขาดีนะ
ครับ
ไม่รู้สูตรเขาแหละแต่ว่าอร่อยเครื่องแกงถึงแล้วก็ พวกพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรทุกอย่างเขาถึงมาก เหมาะสำหรับ คนที่ชอบรสจัดนะครับรสจัดแนะนำเลยนะครับโดยเฉพาะพวกไอ้อะไรอะ ปลาคังอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นเมนูเครื่องแกงเยอะๆแนะนำเลยสำหรับ
ใช่ใช่ แนะนำมาเลยแล้วก็ปลาทับทิมทอดสมุนไพรนี่ก็แนะนำด้วยนะครับแล้วก็น้องน้องนี้คนนี้ก็แนะนำด้วยนะครับ
ค่ะ อ่ะแซ่บเผ็ด
แซ่บเผ็ดร้อน
เผ็ดกว่าอาหารแน่นอน
ครับอันนี้จริงใช่ไหมเนี่ย
จริงจริง
เดี๋ยวต้องลองชิมแล้วนะฮะ
<laughs>
<laughs> โอเควันนี้ยังไงก็ลาเพื่อนไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีน้องนี้นะครับมาร่วม ไปถ่ายทำรายการให้กับท่านผู้ชมได้ดูด้วยเนาะ
ค่ะจ้ะ
เดี๋ยวในคราวหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกนะฮะ โอเควันนี้ลาไปก่อนฝาก subscribe ไลค์แชร์แล้วก็กด
สับตะไคร้กดแจ้งเตือนด้วยนะคะ
กระดิ่ง ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ